ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาที่ map The Forge อีกเช่นเคย ก็อย่างที่เห็นตอนนี้ ผมเวล สี่สิบเจ็ด ละ แล้วก็เตรียมเงินไว้ แสนสองกว่าๆละ ไปฟาร์มมานะครับ ใช้เวลาฟาร์มไป เอ่อ ตอนนี้ time play ผมอยู่ที่ เก้า ชั่วโมงนะครับ สำหรับวิธีฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมจะมา บอกทีละขั้นเลยแล้วกันมา ก็พอเราเอ่อทำ quest ของประตูนี้เนาะ ที่ให้เราเอ่อ complete อะไรวะนะ ทำเอ่อ complete ไอ้ beginning ของเอ่อเซนเซโมโรนะครับ ก็ทำให้เสร็จแล้วก็ ถึงเวลสิบอันนี้พอเสร็จ quest ที่ เมืองแรกเสร็จมันก็จะประมาณเวลสิบนั่นแหละ แล้วพอเรามาที่เมืองที่สองได้แล้วนะครับ ก็ ให้เราใช้ที่ขุดจากเมืองแรก เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนดีกว่าว่าผมควรใช้ที่ขุดอะไรนะเมืองแรก สำหรับเมืองแรกนะครับ ก็ผมใช้ที่ขุดนี้นะ เข้ามาในถ้ำ ที่ขุดที่เรา เห็นตอน part ที่แล้วเลย ตรงกลางนี้ ก็จะเป็น Stone Break Pickaxe อันนี้นะครับ ราคา สามพันสามร้อยสามสิบสาม เนาะ พลังมันก็คือ สามสิบสาม แต่ว่าจะโดนลด mine speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขุดช้าหน่อยแต่ว่ามันก็ขุดแรง พอเราซื้อที่ขุด สามพัน เสร็จนะครับ ก็ ให้มาที่โลกสอง นะครับ ก็เดินมาทางนี้ ให้มารับ quest เนาะ ตรงนี้ ก็น่าจะมี quest นี้ด้วย ก็รับรับไปให้หมด พอรับเสร็จเราก็เดินขึ้นไปนะครับ ไปเริ่มเลย วิ่งขึ้นมา ข้างบนนี้เนาะ แล้วก็มันจะมีอีก quest หนึ่ง ก็คือ กัปตันนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ คนนี้เลย ก็หลักๆก็จะทำสอง quest นะครับ เป็นของกัปตันแล้วก็ของเซนเซ พอเรารับ quest เสร็จทั้งหมดเราก็เดินเข้ามาข้างใน แล้วก็ช่วงแรกนะครับ ก็จะขุดเป็นไอ้ basalt rock ตรงนี้ก่อน ขุดไปเรื่อยๆเลยครับ ยาวๆ แล้วก็เน้นที่เอาไปทำชุดเกราะนะครับ กับอาวุธก่อน คือเราจะทำชุดเกราะกับอาวุธมาใส่เองก่อนนะครับ ชุดเกราะเนี่ยก็คือจะใส่เป็น heavy set นะครับ ก็คือให้เราใส่แร่ไปมันได้ใช้ประมาณ สี่สิบ ก้อนมั้งอะไรก็ได้ นี่ไง โอเค ได้แล้ว ไม่ถึง สี่สิบ ก็จะเป็น Heavy Chest Plate ตัวนี้นะ ก็ใส่ไปผมใช้ประมาณให้มัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วเราค่อยตีนะครับ ใส่อะไรไปก็ได้ ให้มันถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือเราหาทั้งส่วนตัวส่วนขาแล้วก็ส่วนหมวกนะครับ ให้ครบ ส่วนอาวุธเนี่ยก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ จะใช้เป็น Colossal Sword เลยก็ได้นะ พวกนี้จะเป็น พวกสายตีแรงนะครับ แต่ว่าตีช้า แต่ถ้าเอาที่ผมแนะนำนะ คาตานะไม่ก็ gauntlet นะครับ เป็น สองอันนี้เพราะว่ามันจะตีไวนะครับ แล้วก็ damage ก็ดีเหมือนกัน ส่วน gauntlet เนี่ยจะ craft ง่ายสุดนะครับ ก็คือใช้แค่ เก้า แล้วก็วิธี craft ที่ดีที่สุดนะ ผมว่าน่าจะเป็นการใช้ไอ้ Iron นี่แหละ เดี๋ยวเราค่อยไปหามาตีให้ดู โอเค พอเราทำเกราะ Heavy ทั้งหมวกแล้วก็เกราะตัวแล้วก็รองเท้าเสร็จแล้ว เราก็จะถึกขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ทำอาวุธไว้สักชิ้นหนึ่ง อันนี้อย่างเทียนเลยอาวุธผมก็ ไม่โหดขนาดนั้นนะ damage แค่ สามสิบห้า ทีนี้พอเราตีได้ของที่มันดีนะครับ อย่างเช่น สมมติอันนี้ที่เราใส่อยู่มัน เจ็ดสิบเจ็ด เนาะ เราตีได้ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบแปด อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ใส่อัน เจ็ดสิบเก้า แทน แล้วก็ขาย เจ็ดสิบเจ็ด ทิ้ง วนไปแบบนี้ทำเอาอันที่ดีกว่ามาใส่แล้วก็ขายอันเก่าทิ้งไป แล้วก็ขายไปเรื่อยๆ พอเงินเราได้ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ก็มาซื้อเป็น Titanium Pickaxe ตรงนี้เนาะ นี่จะเป็น stat มันนะครับ ทีนี้เนี่ย ให้ดีเลยนะ ไอ้สามอันเนี่ย ไม่ต้องไปเอาอะไรก็ได้ นะครับ ผมพลาดนะ ผมไปซื้อ ไปซื้อไอ้สีเขียว อันนี้ ก็เลยทำให้มาถึงแสนกว่าช้าไปหน่อย จริงๆซื้อแค่นี้พอ เพราะว่าอันเนี้ยมันก็จะทำให้เราขุด basalt ore ได้แล้ว เดี๋ยวไปดู พอเราซื้อไอ้ที่ขุด สองหมื่น เสร็จเนี่ย ให้ไปตรงอันนี้ที่เดิมครับ ทางเข้ามา พอเราเอ่อซื้อที่ขุดนั้น ที่ขุด สองหมื่น เสร็จ แล้วก็ มีชุดเกราะกับอาวุธที่ เอ่อพอสมควรละ ลองดูลองสู้กับไอ้มอนตรงนี้ดูก็ได้นะ คือเอาให้เราตีมันแบบว่า ประมาณเนี้ย ตีมันสักสามสี่ห้าที ถ้ามันตายก็ถือว่าใช้ได้แล้วแหละ นะครับ ก็ให้เราเดินลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็เข้ามาทางนี้เลย บรรยากาศในนี้ก่อน นี่คือ ถ้าเราถึกพอแล้วเราไม่ต้องบล็อกก็ได้ โอเค แล้วต่อไปก็คือจะมาฟาร์มข้างในนี้แทนนะครับ เพราะว่า ในนี้เนี่ยมันจะมีพวกหินที่มันจะ เกิดติดติดกันนะครับ ทำให้เราสามารถตีพร้อมกันสองอันได้ แต่ตอนนี้เหมือนจะไม่มี ก็ฟาร์มในนี้ยาวไปเรื่อยๆเหมือนเดิม จนอุปกรณ์เราดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็คือ คือประมาณผมเนี่ย หรือน้อยกว่าผมอีกก็ถือว่าชิลแล้วนะ เราก็เดินออกมาทางนี้ แล้วก็ลงไปข้างล่างต่อเลย ข้างล่างเนี่ยมันจะดีกว่าเดิมตรงที่ไอ้ basalt core เนี่ยมันเกิดติดกันเยอะ เนี่ยข้างล่างมันก็จะเกิดติดกันเยอะแบบนี้เลย ก็จะฟาร์มได้ดีขึ้นนะครับ แต่นั่นแหละมันก็จะมีมอนที่เกิดเยอะเหมือนกัน แล้วก็จะมีไอ้ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ตีแรงมากนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ฟาร์มมาจนถึง หนึ่งแสนกว่านะครับ ต่อไปเราจะไปซื้อ pickaxe ที่เรียกได้ว่าสุดยอดเลย ก่อนอื่นเลยคือเราต้องมารับ quest จากตัวนี้ก่อน พอรับ quest ตัวนี้เสร็จปั๊บ ก็เหมือนเดิมเข้ามาในถ้ำนี่แหละ ลงมานะครับ แล้วก็มาทางนี้มันจะมีห้องลับอยู่ โอเค ตรงนี้ กีตาร์มันจะอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าผมเก็บไปแล้วมันเลยไม่ขึ้น ก็ให้เอากีตาร์ไปส่งกับตัว quest เมื่อกี้ ทีนี้เราก็จะได้ เอ่อ ไหนวะ อันนี้กุญแจ unknown key มา เราได้ unknown key มาปั๊บ เราก็เดินเข้ามานะครับ ตรงที่ที่เห็นใน part แรกนะครับ ที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นประตูอะไรเนาะ นี่ อันนี้ โอเค เปิดเลย เรียบร้อย และเราก็จะสามารถซื้อ Arcane Pickaxe ได้นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน stat นี่คือโคตรโหดเลย damage หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็ขุดเร็วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ กับได้ boost โชคอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มี rune slot ให้ใส่ทั้งสาม rune ด้วย โอเค ซื้อเลย ได้เรียบร้อยแล้ว เป็นหน้าตาของ Arcane Pickaxe นะครับ ลองเปิดสิบขีดดูสวยขนาดไหน โอ้โห โอ้อย่างสวยเลย เรากลับไปโลกสองนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมาซื้อยา เอ่อ ยาพวกนี้เนี่ย จริงๆตอนฟาร์ม ผมว่าไม่ต้องซื้อก็ได้นะ แต่ว่าถ้าอยากจะซื้อจริงๆก็ซื้อแค่ Minor Potion นะครับ คือถ้า คือถ้าฟาร์มให้มาถึงไอ้หนึ่งแสนกว่าเนี่ยก็ซื้อแค่นี้นะ เวลาฟาร์มก็ไม่ขาดทุนอยู่แล้ว ยิงซื้อสองอันก็ไม่ขาดทุนนะครับ แต่ว่าซื้อแค่นี้น่าจะดีกว่า น้ำยาโชคไว้ค่อยซื้อตอนช่วงท้าย เดี๋ยวนะ มันไปทางไหน โอเค ตรงนี้ ให้มาตรงป้าย Danger ตรงนี้นะ แล้วก็น่าจะขึ้นมา แล้วก็ไปทางไหนวะ โอเค เนี่ยตรงนี้ โอเค แล้วก็ มีที่ขุดแมกมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ stat ร้อยสามสิบห้าบวก luck สิบหก เอ้ย สี่สิบหก ลองเทียบกันหน่อย damage แรงกว่านะครับ luck น้อยกว่านิดหน่อย แต่ของเรามันมีนั่นด้วยไม่ใช่เหรอ บวก speed อะทำไมในนี้มันไม่ขึ้นวะ มาลองขุด basalt core ก่อนดีกว่าว่าขุดกี่ที อันนี้แบบยังไม่กินยา หนึ่ง โอ้โคตรแรง สอง สาม สี่ ห้า เรียบร้อย ห้าทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองลงไปดูข้างล่างนะครับ นี่เป็นโซนลาวา ซึ่ง มอนเลือดเท่าไหร่วะนะ สองร้อย ลองสู้ดูไหม มา มองไม่เห็น บล็อกไม่ถูก โอเค แต่ว่ามันตีโคตรแรงเลยว่ะ น่าจะอันตรายนะตัวนี้ นี่ก็จะเป็นหิน Volcanic Rock น่าจะเป็นขั้นสูงสุดของในเกมตอนนี้แล้วใช่ไหม ไม่รู้นะอันนี้ เอาเป็นว่าลองกดดู เดี๋ยวดูว่าจะได้อะไร เรียบร้อย ได้ legend เลยนะทีเดียว หก ของดีนะ น้ำยาแล้วลองฟาร์มตรงนี้ดูแล้วกัน คือสองขวดจะอยู่ได้สิบนาทีนะครับ น้ำยาหมดละ และนี่ก็คือของที่ได้มานะครับ ก็จะมี อันนี้เหมือนจะได้มาเพิ่มแค่หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ แร่ legend ที่ได้มาเพิ่มก็คือ mithril หนึ่งอัน ก็อันนี้อีกหนึ่งอัน อันนี้หาจากไอ้ข้างบนได้อยู่ แต่นี้คือต้องขุด volcanic rock อย่างเดียว เดี๋ยวเรามาดูอาวุธอีกหนึ่งอันที่ แนะนำให้ craft นะครับ เพราะว่า ใช้ของ คือระหว่างที่เราฟาร์มให้ขึ้นเงินหนึ่งแสนเนี่ย ยังไงมันก็ต้องได้อันนี้มาอยู่แล้ว ไอ้ลูกตาเนี่ย คือได้ไม่ต่ำกว่าสิบชิ้นอยู่แล้วแหละ เพราะว่า มันไม่ได้ออกแบบว่ายากขนาดนั้นนะข้างบนนะ ก็คือให้เราใช้ ลูกตานี่แหละระดับ legend นะครับ ก็ใส่ไปเจ็ดอันก็ได้ แต่ตอนนี้ผมมีไม่ครบงั้นผมจะใส่อันนี้แทน โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ ใส่เป็น epic อีกสองชิ้น นี่ มันก็จะได้ gauntlet หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับ ก็ ทีนี้ก็เหลือแค่ดวงแล้วว่าจะได้เป็น gauntlet ไหม มาครับ ปึ๊บ โอเค แบบนี้คือหมัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับ คือชิ้นเนี้ยดีดีกว่าคาตานะผมแน่นอน ว่าเป็น ที่ใช้เอ่อ material เป็น legend เนาะ โอเค ใช้ไม่เยอะนะครับ ใช้ Legend เจ็ด ชิ้น แล้วก็ Epic สอง ชิ้น Perfect เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เห็นเลย damage คือเยอะกว่าดาบผมไป ครึ่ง ไม่ใช่ครึ่ง เท่าตัวเลย โคตรเท่ แต่ไม่มีช่อง rune ใช่ไหม โอเค ไม่ ไม่ติดช่อง rune มานะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอ